คนเราเมื่อรู้สึกว่าต้องการอาหารก็เข้าใจว่ามีแต่อาหารกาย แต่ใจของเราก็ต้องการอาหารเหมือนกัน เพราะอาหารคือปัจจัยสี่ที่สำคัญในการดำรงอยู่ของชีวิต ร่างกายที่เจริญเติบโตแข็งแรงได้ก็เพราะอาหาร และอาหารก็สามารถผลาญทำลายร่างกายให้เสื่อมโทรม ทำให้อ้วน ผอม แข็งแรง อ่อนแอ และตายได้ก็เพราะอาหาร ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ที่ให้อาหารชื่อว่าให้กำลัง ดังพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานเนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี ของสโมสรโรตารี่ในประเทศไทย ณ อาคารใหม่สวนอัมพร เมื่อวันจันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ความตอนหนึ่งว่า ชีวิตของแต่ละคนจะต้องประกอบด้วยสิ่งใด สำหรับให้มีชีวิตอยู่ได้ ถ้าเราคิดสักหน่อยว่าเรามีร่างกายที่จะต้องอุ้มชูตนเอง คือหมายความว่าทุกวันนี้เราจะต้องหาอาหารมาเลี้ยง ถ้าไม่มีอาหารเลี้ยงร่างกายนี้เป็นเวลาหนึ่ง ก็ทำให้ร่างกายซูบผอมและอ่อนเพลียลงไป ไม่มีทางที่จะทำงานทำการใดๆ หรือแม้จะทำงานที่ไม่ใช่เป็นงาน คือเล่นสนุกอะไรก็ตามก็ไม่ได้ทั้งนั้น คิดอะไรก็ไม่ออก ดำเนินชีวิตก็ไม่ได้ ถ้าไม่มีอาหาร ถ้ามองดูในแง่เป็นเพียงอาหารที่มาใส่ท้อง ก็เป็นกิจการที่กว้างขวางอย่างมากมาย ทีนี้พูดกันว่าคนเราต้องทำมาหากิน ดูเป็นของที่สำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าไม่ทำมาหากิน ก็ไม่มีชีวิตอยู่ได้ หรือมีชีวิตก็แร้นแค้น และทุกข์ทรมานอย่างยิ่ง นอกจากนี้ก็ยังมีอาหารใจอีก ถ้าคนเราไม่มีอาหารใจ ไม่ขวนขวายหาความรู้ จะไม่สบายใจ และจะไม่เป็นคนที่เจริญ ฉะนั้นทุกคนที่ต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ และมีชีวิตอยู่อย่างดี ก็ต้องอุ้มชูให้อาหารตา และหาทางที่จะมีอาหารของใจด้วย ฉะนั้นทุกคนที่ต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ และมีชีวิตอยู่อย่างดี ก็ต้องอุ้มชูให้อาหารกาย และหาทางที่จะมีอาหารของใจด้วย